มาพี่น้องเอ้ย 10 นาทีสิเต็มตาพี่น้องเอ้ย ดงใหญ่ค่ะเด้อ อันเนี้ยเห็ดป่านี้ สวยมาก มาต่อป่าที่สองจ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่ง มาลุ้นกันว่าป่านี้สิหมานบ่ ไป อีหยังอ่ะ ว้าย นก
จะมาเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดกอ
ว้าย เห็ดหยังล่ะหญิง
เห็ดกอใหญ่
เห็ดกอใหญ่ เปื่อยแล้วบ่
เปื่อย กอใหญ่
เห็ดกอแดงพี่น้อง กอแดงใหญ่ เปื่อยแล้ว อ้าว ประเดิมเลยพี่น้องเอ้ย เข้าป่าปุ๊บกับพ้อปั๊บ
โลดจ้ะ ดอกบักงามเลย พี่ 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 พี่
โอ้ย พี่น้อง
เข้ามากับหมานโลดจ้า พี่น้องจ้า พวน ฟังทางพู้นก็ได้ เอาลงไป โอ้ย พี่ สวยงามจ้ะ
สวยงาม ป๊าด พี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ้า มาฮอดป่ากะหมานเลย ป่าที่สอง ป่าที่สองก็หมานเลย อันยะเลย นี่เป็นดอกงามๆ เลยพี่น้อง ไปครับ นี่ นี่ jättefin นะ โอ้ fin.
Stora fina.
Stora fina här. อุ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เพีย เพีย พี่น้อง มาต่อหม่องนี้บาดพี่น้องเอ้ย มา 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 พี่ พี่ เบิ่งหม่องนี้เด้อ ว่าแม่นดอกไม้ หลายบ่หนวด หนวดสี สี หนวดสี หนวดสี เอาทางพุ่นพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อยากเห็ด ไปครับ นี่ มองนี่ ยังกับดอกไม้เลยนะจ๊ะ นี่ มองนี้ อ้าย เข้ามาใกล้ๆ โอ้ย พี่น้อง กลุ่มเดียว เคิ่งตาแล้ว นี่ดิ ดอกหนึ่ง อ้าย มา มาพี่น้อง อู้ย ไปครับ เบิ่งหม่องนี้เด้อพี่น้อง ยุมหนึ่งเลยนี่ เฮ้ มาพี้ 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 ตามมาพุ้นอีก อีกหมู่บักใหญ่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย อีกหมู่หนึ่ง เดี๋ยว มาพี่น้องเอ้ย เต็มตา เฮ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อน จะสิเอาจังใด หลาย พี่ อ้าย ตากล้อง โอ้ย ใต้ไม้ก็มี มา พี่บัด อ้าย เห็นมัน อันเนี้ยหญิงเอ้ย หลายอีกเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีนี้มาทันตัว ปีนี้มาทันมันบ่เน่า เพิ่งตาแหละ ท่านเด็ด ท่านเด็ดไปใส่มาใส่ได้เต็มตาแล้วหญิงเอ้ย 10 นาทีเต็มตาแล้วจ้ะ ทางนี้เต็มตาแล้ว 10 นาทีหนึ่ง
พี่น้อง พี่น้อง ดูดู ดูดู ใหญ่เหรอ ใหญ่มากๆ เหรอ
ใหญ่มากๆ จ้ะ ตรงนี้ ใหญ่และสวย
Visa dem.
โอ้ย
Ooh.
ไปฮะ
Okej.
ดอกบักนี้ โอ้ อ่ะ โอ้ย
โอเค
10 นาทีสิเต็มตาพี่น้องเอ้ย ดงใหญ่ค่ะเด้อ อันเนี้ยเห็ดป่านี้ สวยมากจ้ะ ดอกนี้ เดี๋ยว เห็ดมันแตก มันแตก มันโดนน้ำ มันแตก ยูฮู ยูฮู ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้สวยมากจ้ะ พี่น้องจ๋า ขา ขาเป็นขา โอ้ย ไป พี่น้อง พู้นนะ พู้นนะ โอ้ย เห็ดเหลืองอร่ามงามตา เยอะมากนะจ๊ะ โอ้ย ปาด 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 เย้ แจ็คพอต อุ้ย Den inte svin.
ขอบคุณที่รับชมครับ